เฮ้ยอะไรเนี่ยยังยังยังอยู่เหรอน้องเฮ้ย ไม่ เฮ้ย อ้าวรัสเซลบ๊อบโบมันนะครับเรียบร้อย <laughs> อ่า มีการโจรกรรมโอ้ช่วยด้วยมีคนขโมยของ ช่วยด้วย เอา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  เอา อะไรน้องอย่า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  อย่าแย่งกัน ของฉันอุ้ยสิบหกล้านแล้วเอ้ยมันยังอยู่ปะวะมันยังอยู่ไหมมันอยู่เฮ้ยมันยังอยู่รอก่อนไม่ ไม่เข้าใจว่ะทำไมคุณต้องจองล้างจองผ่านผมทุกคลิปเลยเนี่ย เฮ้ย ผมมีสิบห้าล้านน้องเออ สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ DEFTVX ทู อีกแล้วนะฮะเออก็ในวันนี้เรามาอยู่ใน map เอ่อขโมยรถนะทุกคนโอ้โหซึ่ง map แบบนี้เนี่ยโอ้โหดูดิมันมีจะรถแจ่มๆทั้งนั้นเลยนะดูดิโอ้โหบิ๊กฟุตอันนี้อะไรนี่ Ford Ranger เหรอทุกคนเฮ้ยไม่ใช่ดิฟอร์ดอะไรสักอย่างนะครับคันนี้เออโอ้ยกระป๋อก็มีว่ะเอาดิทุกคนโหรถเจ๋งๆนี่เพียบเลยนะครับเออทรงลุงแบบนี้ก็มีนะโหตั้ง สามพันเนี่ยทุกคนเอ้าเออตอนนี้ผมมีเงินอยู่ สองแสนเฉยเลยทุกคนเดี๋ยวมาดูกันเออบ้านผมก็มีโฟล์คลิฟคันเดียวนะฮะนี่โฟล์คลิฟคันเดียวก็ทำเงินได้เหมือนกันแต่ว่าเราไม่จำเป็นที่จะต้องล็อกบ้านก็ได้นะครับทุกคนเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าเดินหาดูดีกว่าว่าแถวนี้มีอะไรเฮ้ยนี่บ้านใครนี่ไข่หวาน เอ็กซ์ ทู นี่เฮ้ย น้องเจ้าของบ้านไปไหนเนาะนี่ขอรถละเด้อ อุ้ยอุ้ยอุ้ยผมเห็นเหมือน Supra ว่ะทุกคนเท่าไหร่วะน่ะอุ้ยหกแสนทุกคนอุ้ย Supra ผมอยากได้อยู่นะมันมันก็มีรถ rare ๆเยอะอยู่นะทุกคนเพียงแต่ว่าผมจะมีตังค์ซื้อหรือเปล่าอันนี้ดิอันประเด็นก็คือตรงนี้แหละทุกคน เออ ตอนนี้ก็ผมทำการโจรกรรมอยู่นะฮะ เออเอาเอาทำไมไม่รู้นะโฟกลิฟเนี่ยเออ ขอหมดเลยละกันนะ <laughs> เป็นเพียงคนหนึ่งที่ไม่มีพลัง เอ้ยชิวเอ้ย โหได้รถฟรีทั้งสามคันเนี่ยทุกคน ไงเจ๋งเป้งแต่อันนี้บ้านคนรวยว่ะทุกคนดูดิโห หลังอย่างใหญ่อ่ะ ดูดิมีสองชั้นด้วยทุกคน เดี๋ยวเขาลองขึ้นไปข้างบนดูดิ เฮ้ยดูดิ โอ้โหรถอะไรบ้างวะเนี่ยอุ้ยไม่ใช่สองดิสามชั้นเลยครับเออทำไมมันค่ำวะกิจกรรมเริ่มขึ้นแล้วคอนเสิร์ตเอ้ยคอนเสิร์ตอะไรวะเฮ้ยเฮ้ยคืออะไรอ่ะทำไมมันมืดล่ะเฮ้ยอย่างนี่บัดนี้โว้ว เรากลายเป็นมาอยู่ในผับเฉยเลยทุกคนโห my goodness เฮ้ยตัวอะไรวะเนี่ยหนึ่งล้านเลยทุกคน อุ้ยเราอยู่ในผับว่ะโอ้ยกระโดดได้ด้วยว่ะเฮ้ยผมเจอคันนี้โคตรเท่เลยบิ๊กฟุตเก็บเก็บหูยโคตรหล่อโคตรหล่อ รอรวยโคตรรวยรอรวยเก็บครับทำไมผมแหลกขนาดนี้วะเนี่ยทุกคนคอมใหม่ต้องมาแล้วนี่สิ้นเดือนผมจัดแน่นอนเลยโอ้ยโคตรแหลกเลยครับน้องๆคอมพี่จะระเบิด เอ้ยเดี๋ยวนะ อะไรนี่ ทำไมรถผมมัน ทำไมรถผมมันมันมันขยับได้วะ เฮ้ย อือหนีหนีน้อง วุ่นวายวุ่นวายทำไมเหาะได้วะพี่น้องทำไมเหาะได้วะ เฮ้ยโป โปปะเนี่ยโอเคเราจะขังน้องน้องจิ๋วจิ๋วนี่ไว้ข้างในแล้วกันนะ ก็เราไปหาช้อปปิ้งกันดีกว่าเออผมเมื่อกี้มันเป็นอีเวนต์อะไรไม่รู้ทุกคนอุ้ยรถบัสว่ะอุ้ยรถบัสอะไรวะโคตรใหญ่ไม่ใช่ดินี่มันรถตู้ปู่แม็กนี่ว่ะเอ้ยจัดดีโคตรเท่เฮ้ยโฟกริฟทองจัดยี่สิบห้าเหรียญ <laughs> เฮ้ยอะไรเนี่ยยังยังยังอยู่เหรอน้องเฮ้ย ไม่ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวได้รู้เดี๋ยวได้รู้สึกน้องทำกันเกินแบบเนี้ยเฮ้ยแต่เอาไปโลดเอาไปโลดพี่ไม่หวงหรอกเพราะว่าพี่มีรถปู่แม็กกับน้องอะไรวะทำไมต้องมาทำกันขนาดนี้วะเออแค่ไปเอารถโฟล์คลิฟต์มาแค่สองคันเองเดี๋ยวต้องระมัดระวังนะครับคนเกรียนแบบนี้นี่เยอะมากนะเดี๋ยวดูก่อนนะว่ามีรถอะไรเจ๋งๆป่าวะเฮ้ยตอนนี้ผมมีเงินอยู่สองแสนอยู่เลยอะผมต้องฟาร์มอีกเยอะเลยอะทุกคนเออแล้วมีคนจะจ้องจะเล่นผมขนาดเนี้ยอืมอุ้ยรถทองรถทองไม่สวยวะอุ้ยคันนี้ โอ้โหโดนเลยคันนี้อะไรวะไม่รู้ฮอนโดฮอนโดฮอนโดแสนเจ็ดแสนเจ็ดจัดดีอุ้ยหล่อเกินน้องเฮ้ยเดี๋ยวบ้านเปิดบ้านเปิดทุกคนล็อก ล็อกเลยล็อกเลยโอเคเดี๋ยวผมเก็บเก็บตุงก่อนเก็บตุงก่อนเออเดี๋ยวผมจะเน้นแบบว่ารถเท่ๆหล่อๆ เอ็กซ์ อาร์ Smart Dog อุ้ย อือรถอะไรวะเนี่ย โคตรเท่หนึ่งล้านเลยเหรอพี่โอ้โหย โอ้ยอันนี้ตัวนี้สิบห้าล้านเลยว่ะทุกคนน่าจะทำเงินได้ทีละโอ้โหห้าล้านเลยเหรอ อุ้ยทำเงินได้ทีละห้าห้าล้านเลยอ่ะโคตรเท่แต่ตอนนี้ผมไม่มีเงินนะเดี๋ยวเดี๋ยวผมต้องฟาร์มก่อนว่ะรถคันละแสนผมมีอยู่เออ แต่มันเสียไม่ได้ทุกคนเราต้องระมัดระวังนะฮะเออบอกเลยว่าแมปนี้แบบคนเกรียนเยอะมากนะ เฮ้ยต้องระมัดระวังทุกคนนะเฮ้ยนี่เห็นปะอยู่ด้านหน้าเหมือนจะเห็นแวบๆป่ะทุกคน หนึ่ง ปั๊บเอ้า มาไงเนี่ยอย่าเนียนน้องอย่าเนียนหนี เดี๋ยวเอารถพี่เหรอน้องนี่แหละนี่ผมรู้ผมรู้ผมเห็น สองขาอยู่ไหนว่าขาน้อยๆขาเตี้ยๆนี่มองไม่เห็นเลยทุกคน ไปไหนแล้ววะ ไปไหนแล้ววะ อยู่ไหนออกมา ผมว่าอยู่นี่ อยู่นี่ไหมอยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะ เฮ้ยอยู่ไหนวะทุกคนเฮ้ยผมมองไม่เห็นน่ะออกไปยังวะ น่าจะออกไปแล้วมั้งทุกคนผมฟาร์มต่อดีกว่าวะผมเห็นเหมือนรถผมขยับได้ป่ะเมื่อกี้ใช่ไหมไม่ใช่แบบว่าตาฝาดป่ะวะ <laughs> เฮ้ยตอนนี้ผมล็อกบ้านแล้ว เดี๋ยวผมไปหาช้อปปิ้งดีกว่าทุกคนอย่าไปสนใจเลย อุ้ยคันนี้อุ้ย อุ้ยบิ๊กฟุตสวยผมชอบผมชอบบิ๊กฟุตหนีน้อง อย่าอย่าของพี่นะ เออพี่ชอบพี่ชอบเออสวยบิ๊กฟุตคันละห้าหมื่นครับอืมลาลาอุ้ยรถถังนะทุกคนโหยรถทหารไม่ใช่รถถังนี่เอ้าทำไมมันแหลกวะเฮ้ย เฮ้ยคอมเป็นไรอ่ะเฮ้ยทำไมมันค้างวะ แล้วทุกคนเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะทุกคนโอ้คอมพี่เริ่มไปแล้วอ่ะเริ่มไปหวานแล้วน้องๆฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะเดี๋ยวสิ้นเดือนนี้นะพี่จัดใหม่แน่นอนนะอุ้ยรถแทงส์รถแทงส์โอ้ my god โคตรเบิ่มเฮ้ยโคตรหล่อหนึ่งล้านอ่ะเอ้ยตีกันทำไมอ่ะ เอา คืออะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะคืออะไรวะ ผมค้างเฉยเลย คืออะไรอ่ะ เฮ้ย ไม่นะ ไม่นะ ไม่นะโอ้ยยังอยู่ยังอยู่เว้ยยังอยู่เว้ยยังอยู่เว้ยทำกันเกินทำทำไมวะไอ้คุณผมอยากรู้ว่ะทำทำไมวะตัวยิ่งเตี้ยๆนี่ทำกันเกินวิ่งก็เร็วๆเฮ้ยผมเจออะไรวะเนี่ยรถอะไรอะรถไร่นี้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรถถังเต้นเอาเอาคืออะไรวะ เออเอออะ คืออะไรอ่ะผมมันยิงพลุได้อ่ะอุ้ยคันนี้สวยคันนี้สวย Ghost Rider Ghost Rider เจ็บไม่รถรถเท่ๆมันต้องเออ อะไรวะเฮ้ยเฮ้ยบ้านใครบ้านใคร ไอ้เหี้ยเอ้ยไม่ทันบ้านผมเปิดพอดีไงไม่งั้นผม ผมแบบโจรกรรมข้างใน <laughs> อุ้ยเดี๋ยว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 มันรถอะไรน่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมเห็นรถอะไร โอ้ คันเบิ่มเลย รถตัก เดี๋ยวนะทำไมไม่มีไม่มีเงินบอกวะ ฟรีหรือเปล่าเอ้าเอ้าซื้อได้เฉยอะไรวะบั๊กเหรอทุกคนอุ้ยอุ้ยรถรถแบบเท่ๆเข้ามาเต็มเลยรถบิ๊กฟุตก็มาว่ะห้าหมื่นโอ้โหแต่ คันเดียวผมหมดเกลี้ยงเลยอ่ะเป็นแค่เพียงคนหนึ่งที่ไม่มีพลัง เฮ้ย อ้าวรัสเซล บ๊อบโบมันครับเรียบร้อย <laughs> อ้า เฮ้ยทำไมผมไม่เอาไอ้ตัวนั้นอ่ะตัวนั้นตั้งสามล้านอ่ะ เดี๋ยวมันล็อกแล้วมันล็อกแล้วโอ้ โหแปดสิบเลยเหรอ โอ้หนึ่งนาทีกว่าเลยอะทุกคน โอ้โหเดี๋ยวผมได้คันนี้มาว่าหนึ่งล้านเลยครับทุกคนทำไมผมไม่เอาสามล้านวะเออแต่เราค่อยเป็นค่อยไปค่อยเป็นค่อยไปแล้วเนาะชีวิตถึงมันสิน้อยนิดเดี๋ยวเดี๋ยวผมวางนี้ไว้ดีกว่าวะ ผมว่ามันต้องมีคนมาเหยียบ เออไม่ผมไปวางตรงกลางเลยปะ เฮ้ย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 มีการโจรกรรมกันเกิดขึ้นฮะมีการโจรกรรมกันเกิดขึ้น มีการโจรกรรมโอ้ช่วยด้วยมีคนขโมยของ ช่วยด้วย อ้าว เฮ้ยช่วยด้วยยังไม่ทันนะ หลอกล่อให้หน่อยดีเฮ้ยเหมือนมันจะมีเพื่อนด้วยนะเออมันมีสองคนว่ะโหไม่ทันนะทุกคนเมื่อกี้ผมได้ผมเกือบได้ตัวละล้านเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมเห็นซูป้าป่ะวะอุ้ยซูป้า สี่แสนจัดเฮ้ยตัวนี้หนึ่งล้านว่ะขอขอ อะไรน้อง แย่งกันเพื่อกูยังไม่มีเลยน้องเฮ้ย ตีผมวะ เออหนีหนีควายกลับมากลับมา เออหนีหนี <laughs> กูได้เว้ยอย่าแย่งกันอย่าแย่งกันอย่าแย่งกันน้องกูยังไม่ได้เลยน้องแบ่งแบ่งกันแบ่งแบ่งกันนะอืมคันนี้เหรอเท่าไหร่เหรอก็ไม่เท่าไหร่นะ มีรถอะไรเท่ๆป่าวะทุกคนถ้ามีรถเท่ๆเนี่ยผมสามารถซื้อได้เลยนะตอนนี้ผมแบบมีเงินเหลือเงินเหลือถมบ้านอ่ะโอ้ย อุ้ยนี่มัน เอ็น เอส เอ็กซ์ โอ้โหโคตรหล่อโอ้ยเครื่องบินไม่เลยว่า บิ๊กฟูดบิ๊กฟุตแค่ห้าหมื่นผมไม่เอาหรอกถูกเกิน เอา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  เอาเอา เอา อะไรน้องอย่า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  อย่าแย่งกัน ของฉันเอามาหนี ไปไหนวะไปนะ อ่า เฮ้ยตัวอะไรอ่ะตัวอะไรอ่ะตัวอะไรอ่ะมาฟาร์มต่อดีกว่าทุกคน เมื่อกี้นี่ผมเจอตัวทุงโอ้ตัวทุงตัวทุง ทุงโคตรใหญ่อ่ะมันมาทำไมอ่ะทุกคน ถูกๆพี่ไม่เก็บไว้หรอกน้องพี่เก็บไว้ในของแพงๆอ่ะนะอืม
ตอนหรอ
อันนี้คืออะไรอ่ะโอ้สี่พันโอ้มาทำไมอ่ะ ของพี่อ่ะระดับหนึ่งล้านขึ้นน้องได้แล้วมาบ้านพี่น้องมาบ้านพี่เร็ว อ่าไอ no no way no ของก้อย <laughs> อ่า ไม่ทันพี่หรอกน้องเออหุยนี่สิบห้าล้านโอ้ทุกคนผมไม่มีตังค์ผมไม่มีตังค์ว่าผมฟาร์มแป๊บหุยสิบหกล้านแล้วเอ้ยมันยังอยู่ป่าวะมันยังอยู่ไหมมันอยู่เฮ้ยมันยังอยู่รอก่อนไม่ อ่าเฮ้ยบ้านผมเปิดพอดีเลยว่ะแต่ไม่มีใครอยากได้อะไรอ่ะ <laughs> บ้านแบบบ้านจวนเกินอ่ะเอ้ยมาแล้วของพี่ มาอยู่กับพี่มาเฮ้ย อะไรอ่ะ อะไรหายเหรอ เดี๋ยวนะ ตัวนี้ของผมไม่ใช่เหรอ เฮ้ย เฮ้ยน้องทำกันเกินอันนี้มันของพี่นี่ เฮ้ย โอ้ ทำทำไมวะ เนี่ยตัวละล้านผมหายตัวนึงทำไมคุณเป็นคนแบบนี้ครับไม่เข้าใจว่ะทำไมคุณต้องจองล้างจองผ่านผมทุกคลิปเลยเนี่ย เฮ้ย เอาไปโหลดไปไม่เป็นไรผมมีนี่ผมมีสิบห้าล้านน้องเออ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  เกือบหายหนี หนีหนีไป หนีเลย หนีเลยไล่ตีนะ อ่าไม่สนครับผมขายทิ้งหมดครับ เฮ้ยอะไรอะไรเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้นน้องดูดิเฮ้ยมันมีเฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยอะไรวะแผ่นดินไหวเหรอหนึ่งล้านผมขายทิ้ง อะไรน้องจะไม่คิดว่าจะหลบแล้วมันจะมิดเหรอน้อง อะไรเข้ามาทำไมเนี่ยเกรียนกันเนาะ คนทำมาหากินสุจริตนี่ทำกันเกินผมขายทิ้งหมดเลยทุกคนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 คุณคุณดูนี่ดิข้างนอกมันมีอะไรพิเศษอ่ะเฮ้ยรถรถมีไฟอ่ะ เฮ้ย อะไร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  อะไร อะไรคืออะไรน้องโอ้โหจะมาขโมยเหรอขี้ขโมยเหรอ ขี้ขี้ขโมยเหรอขี้ขโมยเหรอ สนุกว่ะตบเล่นสนุกจังเลยอุ้ย มามาดิ มาดิแค้นกูแค้น อืมต้องสั่งสอนอย่างนี้ต้องต้องสั่งสอน อันนี้ก็ทำกันเกินเนี่ยนี่นะน้องๆนี่ อืมจะหนีพี่พ้นเหรอน้อง โอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันทุกคนสำหรับคลิปนี้ see you again next time นะฮะอุ้ยทำอะไรวะเนี่ย goodbye goodbye จุ๊บจุ๊บ